สวัสดีครับ วันนี้เพจ Pethmotor นะครับจะมาแนะนำชุด kit มีโอนะครับตัวนี้เป็นลูก 54 มิลใส่รถ Yamaha Fino Mio Nouvo รุ่นเก่านะครับตัวคาบูจะใส่ได้ทุกตัวนะครับตัวนี้เป็นลูกขนาด 54 มิลนะครับเป็นลูกเชียร์ไซส์100ยี่ห้ออาร์ตนะครับก็ ตัวนี้เป็นไซส์100นะครับ ใส่ชักเดิมนะครับ หลบวาล์วนะครับปาดโค้ง นะครับหลบข้อเหวี่ยงพร้อมใช้งานนะครับ คลิปนี้ก็สั่นนิดนึงนะครับ ถือมือเดียวแล้วก็รีวิวเลยนะครับตัวเสื้อเป็นเสื้อแต่ง 54 มิลนะครับตัวนี้ปลอกหนาอยู่ที่ 59 มิลนะครับคว้านปล่อยตกนะครับตัวนี้เป็นกล่องของลูกสูบ มีแหวนชุดหนึ่งนะครับแล้วก็มีสลัก คลิปล็อกนะครับมีบูชปลายก้านให้1ตัวนะครับเป็นบูช CNC นะครับใส่ลูกเชียร์นะครับ มีประเก็น ฝาทองแดงนะครับชุดนี้ฝาเดิมใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็แคมแต่ง1ตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคาบูแดดนะครับลูกเร่งชุบนะครับ1ลูกนะครับจูนนิ่งนะครับแล้วก็มีลูกปืนแคม อันนี้ลูกค้าสั่งลูกปืนแคม แท้นะครับก็ตีเข้าไปกับแคมนะครับ มีบูทสวมคาบูให้ด้วยบูท CNC นะครับสวมท้ายคาบูนะครับจะได้ใส่ คอลีดเดิมได้พอดีนะครับแล้วก็มีนมหนูเอาไว้ไล่นะครับนอกนั้นก็เป็นประเก็นตีนเสื้อแล้วก็มีประเก็น ตัวชุดบนให้ไปนะครับชุดนี้ราคาอยู่ที่ 3,300 บาทนะครับซื้อไปใส่ได้เลยนะครับใส่กับวาล์วเดิมนะครับใส่กับก้านสูบเดิมแข้งเดิมได้เลยนะครับเสื้อสูบเนี่ยจะเหลือคว้านค่อนข้างเยอะนะครับคว้านได้ถึงลูก 56 57 เลยนะครับ ก็ ซื้อไป ถอดเสื้อเดิมออกนะครับใส่เสื้อตัวนี้แทนนะครับแล้วก็ชุดประเก็นที่มีไปให้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขับใช้งานได้เลยนะครับรันอินสักพักหนึ่งนะครับ ก็ค่อยซัดนะครับใจเย็นๆนะครับราคาอยู่ที่ 3,300 นะครับสั่งซื้อติดต่อเข้ามาใน Facebook Pethmotor นะครับ